สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือที่เรียกว่าเกมเศรษฐีนะครับผมในคลิปนี้ลุงก็จะมารีวิวอีเวนท์ที่อัปเดตมาใหม่ในเซิร์ฟประเทศไทยในวันนี้เนาะก็จะเป็นอีเวนท์ที่เกี่ยวกับจี้นะครับผมแล้วก็ในวันนี้ จี เอ็ม สุดแสนใจดีนะครับผมจัดจี้ใหม่มาให้เราถึงสองจี้ด้วยกันซึ่งเป็นจี้ที่มีชื่อว่า มันนี่กันของโดรนก๊อปปี้กับโดรนก๊อปปี้แทมโบลีนสลับนิดหน่อยไม่เป็นไรนะครับผมความหมายเดียวกันเนาะอ่ะความสามารถของจี้แทมโบลีนของโดรนก๊อปปี้เลยดีกว่านะครับผมเมื่อตกพื้นที่ของฉันเนาะเพิ่มค่าปัญหาคูณสองนะครับผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และมีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลือกย้ายไปยังพื้นที่ของฉันที่ต้องการเมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คได้ผมมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะก่อสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มด้วยฮะเดี๋ยวนะโดรนมีขาด้วยเหรอ ตลกอ่ะหัวโตขาสั้นใช่ไหมและอีกหนึ่งจี้นะครับผมก็มันนี่กันของโดรนก๊อปปี้เมื่อฝ่ายตรงข้ามได้รับแลนด์มาร์คมีโอกาส สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสร้างแลนด์มาร์คเพิ่มเติมเนาะ เอ้า บวก สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อไม่แสดงผล เอ้าเมื่อตกฝ่ายตรงข้ามยกเว้นข้ามบรรทางสองครั้งแล้วก็ เพิ่มการทางเมืองแพนที่สุด ฮะ เมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม หลังยกเว้นข้ามบรรทาง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มคูณสองเมืองที่เป็นที่สุดยกเว้นสองครั้ง นี่มันความสามารถโคตรเก่าเลยนี่ ฮะ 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 เดี๋ยวนะ น้องแทมโบลีนโดนไม่ใช่ลูกป้าเหรอทำไมได้แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มแต่เนี่ยลดไป ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีบวก สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่ม ทำไม ทำไมกันไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจทำไมจี้นี้ถึงผลิตออกมาเนี่ยงง โอเคความสามารถของสองของจี้ผ่านไปแล้วนะครับผมต่อไปก็วิธีการหานะครับผมการหาจี้นี้เนาะก็น่าจะหาได้ยากแหละเพราะว่ามันเป็นจี้ใหม่นะครับผมเราต้องสะสม Super Gun Money นะครับผม S เนาะทั้งหมดสี่อันแล้วก็เอามาแลกนะครับผมแล้วก็มีอย่างอื่นด้วยมีโดรนก๊อปปี้ Guardian ด้วยมีโดรนก๊อปปี้ปาระเบิดด้วยแล้วก็มีหมัดเหมียว power ซึ่งใช้สี่อันเหมือนกันเป๊ะ เอ้า เนาะแล้วการที่เราจะหา Super Gun Money ได้นะครับผมเราต้องสะสมแทมบูรีน A บวกนะครับผมทั้งหมดสองชิ้นแล้วก็วิญญาณของโดรนก๊อปปี้น้องตายแล้วเหรอ เงาเรียกว่าเงาก็ได้ไม่เรียกว่าวิญญาณเหมือนน้องตายไปแล้วอ่ะเออสามอันเนาะอันนี้ก็ปกตินะครับผม A บวกสอง A สามก็ทั้งหมดก็แปดกับสิบสองเนาะแล้วใครจะหาล่ะ มันเป็นความสามารถเก่ามากเลยอ่ะไอแทมโบลีนน่ะ เดี๋ยวนี้เขาตกเมืองคูณสองสี่แปดกันหมดแล้วปะ อืม แล้วการมันนี่นี่อีกทำไมเราต้องดูดเมืองแพง เอ้ย มันน่าจะใช้ได้ดีกับสายล้มนะ ใช่ไหมเราไปตกเมืองที่ล้มของศัตรูอะ ฮะไม่อะไม่ไม่ไม่เราจะไปตกเมืองเขาทำไมแล้วก็ชนะวิกสิ เออ หาไม่ให้หาทำไมอ่ะ ไม่เข้าใจ มันไม่ได้ดูดเมืองคูณด้วย มันแค่ยกเว้นแล้วก็เพิ่มค่าผ่านทางเมืองที่แพงที่สุดคูณสองเลยนะ โอ้ยขำ โอเคอย่างอื่นนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นการปิด limited นะครับผมก็จะได้ลูกบาศก์เพชรไปเลยเนาะกับแสงเกียรติยศนะครับ ก็ถ้าเกิดว่าปิดปิดน้องคนนี้ไม่พอนะต้องเติมตังค์ด้วยนะครับผมถึงจะได้สามร้อยเพชรคืน แล้วเราปิดจี้ละสามร้อยเพชรเหรอก็ไม่ใช่นะครับผม อีเวนต์ร้านสะดวกซื้อเนาะอันนี้ก็เป็นการ login นะครับผม login ในแต่ละวันก็รับของรางวัลไปได้เลยตามนี้อืมแจกเพชรอีกแล้วนะครับผมเกมนี้ แจกหนักจัดเต็มจริงแจกร้อยหมดหมื่น ขอบคุณนะที่แจกให้ก็ดีกว่าไม่แจกอ่ะเนาะ โอเคประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับผมลุงยังคิดไม่ออกเลยว่าจะเอาสองจี้เนี้ยไปเล่นกับตัวละครอะไรถ้าเกิดว่าใครคิดออกนะครับผมก็ทำให้ลุงตาสว่างหน่อยก็แล้วกันเนาะว่าเฮ้ยลุงจี้นี้มันเหมาะกับตัวนี้มากเลยนะถ้าได้แล้วจะ โอ พี ใน meta นี้เลยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลุงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกคนมีความสุขกันและเกมเศรษฐีเซิร์ฟประเทศไทยหรือจะเราเรียกกันเกมเศรษฐีนะครับผมใครมีปัญหาอะไรก็ คอมเมนต์ทิ้งไว้นะครับผมว่างๆจะมาตอบเนาะสวัสดีครับจุ๊บๆครับ